สำหรับวิธีดูนะครับ Stream Key นะครับ หรือว่า Validate Code นะครับ ของกล่อง DVR HiLook นะฮะ สามารถทำได้โดยวิธีนี้นะครับ ก่อนแรกนะครับล็อกอินเข้าระบบก่อนนะฮะ อันนี้คือแล้วแต่ของท่านนะครับว่าเป็น pattern แบบไหนนะครับ ของผมก็ ประมาณนี้นะครับ หรือว่ารหัสผู้ใช้เป็นแอดมินนะครับ อ่ะ จากนั้นหัวนะครับ ให้ไปที่ฟันเฟืองนะครับ การกำหนดค่า การกำหนดค่านะครับ ซ้ายมือนะครับจะเห็น เมนูเครือข่ายนะครับ คลิกที่เมนูเครือข่ายนะครับ แล้วคลิกอันที่สองครับ HiLook Vision นะครับ ก็จะแสดงQR code ที่คุณสแกนตอน add มือถือนะครับ กับกล้อง DVR นะครับ ส่วน รหัส Stream Key หรือว่า Validate Code นะครับ ดูตรงนี้นะฮะ รหัสยืนยันรหัสนะครับ มันจะมีดาวอยู่ใช่ไหม ตัวเนี้ยให้กดที่ รูปตานะครับ มันก็จะแสดง Stream Key นะครับ หรือ อีกชื่อหนึ่งคือ Validate Code นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Encryption Key นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอารหัสนี้ ไปกรอกที่มือถือนะครับ แอปมือถือ HiLook นะครับ หรือว่าแอปมือถือของ iVMS 4500 นะครับ รหัสนี้นะ จะเป็นรหัสที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละกล้องก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ก็พอกรอกแล้วนะครับ คุณจะสามารถดูกล้องวงจรปิดได้นะครับ